ดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ป้าเฮ็ดอันผักกาดดองอันเกาหลีพี่น้อง กิมจิ แซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากได้สูตรเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ป้าลงวิธีให้เบิ่งอยู่ เฮ็ดแล้วก็กินได้เลยพี่น้อง ออกมาจี๊ดจ๊าดฟาดบึ้มคือตำบักหุ่งเฮานี่ล่ะ แต่ว่าป้าสิหมักไว้คืนหนึ่งก่อน มันจั่งสิออกมาเป็นรสชาติอันของผักดอง อุ้ย บัดนี้ล่ะสิต้มมาม่า เฮ็ดเป็นอันต้มมาม่าทะเล ใส่ตัวนี้ลงไปแม่พี่น้อง บุ้ย อย่างแซ่บเลยเด้ เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย พ้อกันอีกแล้วกับป้าสายกินเลาะ เกาะไต้หวัน มื้อนี้ป้าสายสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกิมจิเกาหลีพี่น้อง ผักกาดดองเกาหลี เครื่องปรุงก็มีผักกาดพี่น้อง ผักกาดอันขาวเกาหลีเด้อพี่น้อง แล้วก็ต้นหอม ผักกาดขาวนี่ป้าบ่ทันได้ทำความสะอาดอยู่ เอาไปตัดหัวออกพี่น้อง แกะกาบออกทุกกาบ แล้วก็เอาเกลือคลุกเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ 15 นาทีมันยุบแล้ว เฮาก็ล้างสะอาดพี่น้อง แล้วเฮามาคลุกกับส่วนผสม มาเบิ่งส่วนผสมเลยว่ามีหยังแหน่พี่น้อง อันนี้ต้นหอม ต้นหอมก็เอาซาวเกลือหมักใส่กันกับอันผักกาดนี่ล่ะพี่น้อง ให้มันยุบไปนำกัน อันตัวนี้คือพริกป่นเกาหลีพี่น้อง ตามมาด้วยเกลือ แล้วตัวนั้นคือแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าป้าเอาไปกวนแล้วเรียบร้อย แล้วต่อมาก็คือกุ้งพี่น้อง กุ้งฝอย ป้าก็เอาไปต้มสุกแล้วเรียบร้อย น้ำปลา ลืมบอกน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็แอ๊ปเปิ้ล แอ๊ปเปิ้ลก็ใส่แค่ซีกเดียว ป้าบ่ทันได้แยกออก แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ตามด้วยขิง แล้วก็หัวหอม กระเทียม พวกหมู่นี้เอาไปปั่นรวมกันพี่น้อง เพื่อการบ่เสียเวลาเนาะ ป้าเลยอธิบายแบบนี้ก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปเลยพี่น้องว่าสิผสมกันแบบใด ป้าเอาผักกาดไปแช่เกลือก่อน จ้าพี่น้อง หลังจากผักกาดเฮาคลุกเกลือแล้ว 15 นาที มันก็สิยุบโตลงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็เอาล้างน้ำออกให้สะอาดสะอาดพี่น้อง แล้วก็ปั้นน้ำทิ้ง บัดนี้เครื่องที่ป้าแนะนำไปหว่างนั้นก็เอามาปั่นรวมกันจ้ะพี่น้อง มันก็สิออกมาเป็นแบบนี้ ปรุงรสให้แซ่บให้นัวเลยพี่น้อง ให้แซ่บให้นัวคือจั่งตำบักหุ่งเฮานี่ล่ะ แล้วก็ลงราดเลยพี่น้อง ปรุงรสอันตามที่ป้าแนะนำนั่นล่ะ เอาให้แซ่บถูกปากเฮาเลย เอาเครื่องที่ป้าบอกว่างั้นเอาไปปั่น แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล ที่ป้าบอกว่างั้นเลยล่ะ ปรุงให้แซ่บให้นัวคือจั่งเฮาตำบักหุ่งนี่ล่ะ เอาให้มันถึงรสเลย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน แล้วเฮาก็หาอันภาชนะมาใส่ไว้พี่น้อง แค่คืนเดียวก็ได้กินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อป้าสิเอามากินอ่าง เดี๋ยวป้าคลุกก่อน จ้าพี่น้อง ป้าสายขอขอบบุญขอบคุณหมู่พวก พี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ป้าแหน่ พอป้าได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ บ่ยาวเกินแล้วก็บ่สั้นเกิน ป้าก็เฮ็ดรวบรัดตัดตอนที่สุด ย้านหมู่พวกเบื่อจ้า ก็เลยเฮ็ดแบบสั้นๆจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า